ภัยธรรมชาติ
อุทกภัย อุทกภัยหมายถึงภัยและอันตรายที่เกิดจากสภาวะน้ำท่วม หรือน้ำท่วมฉับพลัน สาเหตุเกิดจากฝนตกหนักต่อเนื่องเป็นเวลานาน หรือเกิดจากการพังทลายของเขื่อนจากแผ่นดินไหว หรือจากแรงระเบิดที่คนกระทำ ดินและต้นไม้ดูดซับน้ำไม่ไหว น้ำจึงไหลบ่าลงสู่ที่ราบต่ำ จนทำให้เกิดน้ำท่วม ระดับน้ำในแม่น้ำลำคลองล้นตลิ่ง หรือสูงกว่าปกติทำให้น้ำเอ่อล้นจนท่วม ระบบระบายน้ำทำงานไม่ทัน หรือเกิดการอุดตันของท่อระบายน้ำ ทำให้เกิดน้ำท่วมขังเมื่อฝนตกหนักติดต่อกันเป็นเวลานาน โคลนถล่ม โคลนถล่มเป็นภัยธรรมชาติที่เกิดบริเวณเชิงเขา โดยอาจจะเป็นการถล่มของโคลน มีสิ่งอื่นๆปะปนมากับโคลน เช่น น้ำ สิ่งปฏิกูล ดินเปียก ก้อนหิน ฝุ่นผง เถ้าภูเขาไฟ ซากต้นไม้ หรือท่อนซุง ไหลมาตามช่องว่างระหว่างดินตามความลาดชันของภูเขา สาเหตุ ไม่มีต้นไม้ไว้ดูดซับน้ำ ต้นไม้ไม่สามารถดูดซับน้ำได้อีก ดินอุ้มน้ำจนเต็ม ไม่มีรากไม้ยึดเกาะดิน สิ่งที่นักเรียนควรรู้ การสังเกตสีของน้ำ ถ้ามีฝนตกหนักถึงหนักมากตลอดทั้งวัน ระดับน้ำในลำห้วยสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว น้ำเปลี่ยนสีเหมือนสีดินบนภูเขา มีเสียงดังอื้ออึงมากผิดปกติบนภูเขาและในลำห้วย เนื่องจากการถล่มและไหลลื่นของดินและหิน รวมทั้งต้นไม้ล้ม อาจเกิดโคลนถล่มตามมาได้ แผ่นดินไหว คือภัยธรรมชาติที่เกิดจากการสั่นสะเทือนอย่างแรงใต้พื้นดิน อาจเกิดจากการเคลื่อนที่ของชั้นเปลือกโลกอย่างฉับพลัน ภูเขาไฟปะทุ เหมืองถล่ม หรือการทดลองระเบิดนิวเคลียร์ใต้พื้นดิน ขนาดของแผ่นดินไหว หรือแมกนิจูด สามารถวัดได้จากเครื่องวัดแผ่นดินไหว เนื่องจากขนาดของแผ่นดินไหวไม่มีหน่วยวัด จึงบอกขนาดของแผ่นดินไหวตามระดับที่วัดได้ เช่น แผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดเก้า ที่เนปาลเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เมื่อเกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรง มักมีแผ่นดินไหวตามมาอีกหลายครั้ง หรือที่เรียกว่า after shock อาจเกิดแผ่นดินแยก แผ่นดินถล่ม และอาคารอาจจะไม่พังในทันที แต่อาจจะพังทลายในภายหลัง แผ่นดินไหวจะก่อให้เกิดภัยธรรมชาติอื่นๆตามมา เช่น ภูเขาไฟปะทุ แผ่นดินแยก คลื่นสึนามิ เป็นต้น ซึ่งก่อความเสียหายให้กับชีวิตและทรัพย์สินเป็นจำนวนมาก คลื่นสึนามิคือคลื่นขนาดใหญ่ซึ่งเกิดจากผลของแผ่นดินไหวรุนแรงในทะเลหรือมหาสมุทรแล้วเคลื่อนที่เข้าสู่ชายฝั่งอย่างรวดเร็วและรุนแรง สร้างความเสียหายอย่างมากต่อชีวิตและทรัพย์สิน คลื่นสึนามิไม่ได้เกิดขึ้นเพียงระลอกเดียว อาจเกิดขึ้นได้หลายระลอก และคลื่นลูกหลังอาจใหญ่กว่าลูกแรก ถ้าเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวแล้วน้ำทะเลลดลงหรือเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วผิดปกติให้คาดว่าอาจเกิดคลื่นสึนามิตามมา เหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ทำให้เกิดคลื่นสึนามิโถมเข้าทำลายชายฝั่งแถบทะเลอันดามันทางภาคใต้ของไทย ทำให้มีผู้เสียชีวิตและทรัพย์สินเสียหายจำนวนมาก คือเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด เก้าจุดหนึ่ง มีศูนย์กลางอยู่ที่บริเวณนอกชายฝั่งของเกาะสุมาตรา ประเทศอินโดนีเซีย เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นแผ่นดินไหวครั้งที่รุนแรงที่สุดเป็นอันดับสามของโลก
คลื่นพายุซัดฝั่ง คือคลื่นที่เกิดจากการยกตัวของน้ำทะเลนอกชายฝั่ง เกิดขึ้นจากความแรงของพายุหมุนเขตร้อนที่เคลื่อนตัวเข้าหาฝั่ง ภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นที่แหลมตะลุมพุก จังหวัดนครศรีธรรมราช คือคลื่นพายุซัดฝั่งที่เกิดจากพายุโซนร้อนแฮเรียต เป็นภัยธรรมชาติที่มีความรุนแรงมากที่สุด เกิดความเสียหายให้กับบ้านเรือนที่อยู่ริมฝั่งทะเล และส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก
ผลกระทบที่เกิดจากภัยธรรมชาติ ภัยธรรมชาติส่งผลกระทบต่อร่างกาย จิตใจ และสังคมดังนี้ ด้านร่างกาย ได้รับบาดเจ็บ เกิดป่วยจากโรคต่างๆ เช่น โรคน้ำกัดเท้าจากน้ำท่วม เกิดโรคระบาด เช่น อหิวาตกโรค เกิดความพิการ สุขภาพเสื่อมโทรมเนื่องจากขาดแคลนอาหาร เสียชีวิต ด้านจิตใจ เกิดความเครียด เกิดความวิตกกังวล เกิดความโศกเศร้า ด้านสังคม เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สิน สิ่งก่อสร้าง ที่ดิน ทำกิน เกิดความเสียหายต่อสาธารณูปโภค เช่น น้ำประปา ไฟฟ้า การคมนาคม เกิดอาชญากรรม การลักขโมย เกิดความขาดแคลนอาหาร น้ำดื่ม การพยาบาลไม่เพียงพอ การท่องเที่ยวซบเซา เศรษฐกิจตกต่ำ การปฏิบัติตนเพื่อความปลอดภัยจากภัยธรรมชาติ เราควรเตรียมความพร้อมเพื่อความปลอดภัยจากภัยธรรมชาติดังนี้ ติดตามรายงานสภาวะอากาศและฟังคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอยู่เสมอ ศึกษาข้อมูลและรู้จักสังเกตลักษณะของการเกิดภัยธรรมชาติ ซ่อมแซมบ้านหรือสิ่งก่อสร้างให้มีความแข็งแรงอยู่เสมอ เตรียมอาหารและสิ่งของที่จำเป็นให้พร้อมอยู่เสมอ เช่น อาหารแห้ง อาหารสำเร็จรูป น้ำสะอาด ยา ไฟฉาย แบตเตอรี่ วิทยุ พาหนะ เป็นต้น เมื่อมีการแจ้งเตือนให้อพยพ ต้องรีบอพยพไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยทันที ภัยธรรมชาติเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ แต่เราสามารถปฏิบัติตนเพื่อความปลอดภัยจากภัยธรรมชาติได้ด้วยการมีสติและเรียนรู้วิธีปฏิบัติตนเมื่อเกิดภัยธรรมชาติ นอกจากการติดตามฟังการเตือนภัยธรรมชาติจากกรมอุตุนิยมวิทยาแล้ว นักเรียนสามารถรู้ได้จากการสังเกตความผิดปกติของภัยธรรมชาติ เช่น พฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของสัตว์ เช่น การกระวนกระวาย การส่งเสียง การอพยพ การเปลี่ยนทิศทางการอพยพของสัตว์ เป็นต้น การปฏิบัติตนเพื่อความปลอดภัยจากภัยธรรมชาติ โคลนถล่ม อพยพออกจากบริเวณเชิงเขาไปยังบริเวณที่สูงอื่นที่ไม่ใช่เชิงเขา ไม่ควรเดินผ่าน้ำหรือโคลนที่ถล่มลงมา คลื่นพายุซัดฝั่ง ไม่ควรอยู่ในบริเวณชายฝั่ง ควรอยู่ในพื้นที่สูง หรือบนอาคารที่แข็งแรง ห้ามลงเล่นน้ำ วาตภัย หลบในที่ร่มที่ไม่ใช่ใต้ต้นไม้หรือใกล้เสาไฟฟ้า อยู่ห่างจากวัตถุที่เป็นสื่อไฟฟ้าทุกชนิด เช่น ลวดโลหะ เป็นต้น และไม่ใส่เครื่องประดับที่เป็นโลหะอยู่ขณะอยู่ในที่โล่ง ไม่ควรขับขี่ยานพาหนะถ้ามองเห็นทัศนวิสัยไม่ชัดเจน คลื่นสึนามิ ขณะอยู่ชายทะเล ถ้ารู้สึกว่าแผ่นดินไหวให้รีบขึ้นไปอยู่ที่สูงทันที ถ้าเห็นว่าน้ำในทะเลลดลงอย่างรวดเร็ว ให้รีบหนีจากชายฝั่งโดยเร็ว และขึ้นไปอยู่ในที่สูงทันที หลังจากที่คลื่นสึนามิผ่านไปแล้ว ไม่ควรรีบกลับไปที่ชายหาด เพราะอาจเกิดคลื่นสึนามิระลอกอื่นตามมาอีก คนที่อยู่บนเรือ ถ้าได้รับการแจ้งเตือนการเกิดคลื่นสึนามิไม่ควรรีบกลับเข้าฝั่ง แต่ให้รีบเดินเรือไปที่น้ำลึกจึงจะปลอดภัยกว่า ภัยแล้ง ใช้น้ำอย่างประหยัด เก็บหรือกำจัดวัตถุที่เป็นเชื้อเพลิงติดไฟง่าย เพื่อป้องกันไฟไหม้ แผ่นดินไหว อยู่ห่างจากบริเวณที่อาจมีวัตถุหล่นใส่ โดยหลบใต้โต๊ะหรือมุมห้อง ถ้าอยู่ในที่โล่งแจ้ง ควรอยู่ห่างจากป้ายโฆษณา เสาไฟ อาคาร และต้นไม้ใหญ่ ห้ามใช้ลิฟต์ และห้ามใช้สิ่งที่ก่อให้เกิดประกายไฟ ฝึกซ้อมการเตรียมตัวรับภัยแผ่นดินไหวอยู่เสมอ อุทกภัย อพยพไปอยู่ที่สูง ห้ามลงเล่นน้ำ เพราะอาจเกิดอุบัติเหตุ ถ้ามีกระแสน้ำหลากไม่ควรเดินหรือขับขี่ยานพาหนะผ่ากระแสน้ำ ไม่ดื่มน้ำที่ขังจากน้ำท่วม ควรดื่มน้ำที่สะอาดและต้มสุกแล้ว งดใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า